ຖ້າໄປຮອດບ່ອນທີ່ມັນຍາກ ຫຼັບແບບແດດກະແດດ. ນີ້ ຜັກກູດງາມໆເລີຍ ຜັດໃສ່ນ້ຳມັນຫອຍນະ. ຄັບ ທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະກະສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບຊ່ອງສາວຄຳ Channel ໃນເວລາ 10 ໂມງປາຍໆນີ້ແຫຼະ ຊິຮອດ 11 ໂມງແລ້ວບໍ່ຈັກ. ສາວຄຳກະຊິອອກປ່ານຳເຂົາອ້າຍຄືເກົ່າ ມື້ນີ້ກະອອກນຳບ່າວຫວານ Channel ຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກະກັບຫຼານໆ ກັບພີ່ ອອກໄປນອນຢູ່ໄຮ່ຢູ່ສວນຄືເກົ່າມື້ນີ້ກະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຝົນຊິຕົກຫ້ຳຫຼືບໍ່ນີ້ ຄຶ້ມມື້ນີ້ນະ ບໍ່ມີແດດເລີຍ. ທາງກະຍາກຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມຕົ້ນລະ <laughs> ອອກໄປບັດຮອດບ່ອນທີ່ມັນຍາກທີ່ສຸດ ຈັກຊິລອດຫຼືແນວເລີເດ້ ເພາະວ່າອ້າຍເພິ່ນເຮົາມາຕອນນັ້ນກະເພິ່ນວ່າຍາກແຮງເລີຍ. ມາລະ ງາມເອີຍ ສະບາຍດີໄດ໋ລະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ອີລອຍເດີສະ.
ເດີສະ ສະບາຍດີໄດ້ໄໝ?
ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ໄປ ເຮົາເດີນທາງກັນໄປເລີຍ ໄປລຸ້ນກັນວ່າພວກເຮົາຊິໝານທີ່ເຫຼືອໄດ້ອອກໄປຮອບນີ້. ອໍ ທາງນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍາກຈົນຕັ້ງແຕ່ອອກມາແຕ່ເຮືອນມັນຂອງອ້າຍແລ້ວນະ. ແຕ່ເກົ່າຫັ້ນແຖວນີ້ຫາໄດ້ເຊີເລກ 3 ໄດ້ເດ້ ນີ້ນະເຊີແຕ່ເລກ 2. ຖ້າໄປຮອດບ່ອນທີ່ມັນຍາກນະ ຈັກຊິຊ້ຳເລີຍ.
ລົດຈັກ
ຄັນເອົາລົດຈັກໄປກະຍາກ ມັນບໍ່ມີທາງຫຼີກເລີຍ.
ມັນວິບາກ ບໍ່ໄດ້ຍາກ.
ຈັກຂີ່ເດີຈັ່ງໄດ້.
ລົດອັນວິບາກຫັ້ນບໍ່ໂຍ? ລົດວິບາກນະ ມັນບໍ່ໄດ້ຍາກສັກນິດແຫຼະນັ້ນເສື້ອ <laughs> ຄວາມສູງມັນກໍໄດ້ເນາະ.
ເນີ້ຍ ເງິນຢູ່ກະເປົາ.
ຍາກເງິນຢູ່ກະເປົາເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ວິບາກເສື້ອ.
ตอนนี้ก็พวกเฮาก็มาได้ครึ่งทางแล้ว พีกับอันอ้ายเพิ่นไปอันนั่น พีไปเอาผักกูด หาผักกูดไปกินกับตำมะฮุ่ง ป้าผู้หลานๆก็นอนหลับหมดละ ผู้ หลับแบบ แดดก็แดดผู้
ที่ไม่เบอร์นะ
นี่ เริ่มตาวะฮะ
ที่ไม่เบอร์
เอาจักแล้วมันตกนะมั้ง โอ้ยสงสารเด้
ไปหายนี่
แล้วพักจะตำหู
งามเลยเนาะ ลงไปเด็ดเอาข้าวเดียวนึงคะนะ นี่ ผักกูดงามๆเลยผัดเจอน้ำมันหอยนะ คันถ้าเฮามีเวลาเก็บนะได้หลายกว่านี้ ป่ามันหลายขนาดได้ ป่าผักกูดแถวนี้นะ เฮาก็เดินทางต่อได้บัดนี้ หอนเอาฝนสิตกอีบ่เด้เนาะ เอาขนาดเลย แดดบ่มีแต่หอนเอาอบเอาขนาด มาฮอดบ่อนหอมที่มันฆ่าบ่อนขี้หินนี่นะ ฆ่าอีเมื่อกี้นี่นะ สอข้ามกะพีได้ลงไปซุบ ดีแต่มันนั่น มันมีขี้หินนั่นเพื่อที่เซอร์บ่อนว่าง ขี้หินนะ เมย <laughs> เมยขนาดเลย โอ้ ลานนี้ ทางโหดขนาดยังบ่ตื่นพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดู
หลับเสย
หลับเฉยมันเฮ็ดนะ <laughs> โอ้โต เส้นทางโหดกว่าอันมาสุดก้อนนี่นะ มาฮอดดอนนี้ก็มันเลิกแห้ง มันต่ำดอนเอิกมันเลยมันบวิด อายได้ลงไปขุด คือสิยะแล้วมาฮอดนี่ก็ยังเริ่มได้ขุดแล้ว ต่อไปสิไหวบ่สองคนปั๊มเนี่ย
คนปั๊มกับพอดีนี่ค่ะ
เออ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาฮอดบ่อนที่หญ้าเลย หญ้าตอนนั้นก็ท่านะได้ขุด จำมับเลย เดี๋ยวสักครู่
ย่อเด้อ
ต้องได้ย่อเลยไป
ลานั่งลงฮะนั่งลงลูก นั่งลง
นางลงละ
โอ้ยนั่งเถอะ
เออ เออ เออเออ
ล้างชนะ เก้าอะไรนะ
ปะ มันเลิกแห้งนี้ทางนี้นะเสกว่าตอนอันมาสุดก่อนอีก เดินทางต่ออีกบัด ยังมีอีบ่อนหนึ่งนะบ่อนคาน โอ้ยขี้หอเด้นะนี่ก็ดีรถเขาเจ้าบ่ได้เอาไปเลยนะมันเนาะ คันเขาเจ้าบ่ได้เอาไปขี้ดินเหนียวแล้ว เห็นรถเขาเจ้าจอดสลานอยู่อันพวก เขาเจ้ามาเลยไหม เขาเจ้าแก้ไหมและทางจังโหดนะ เขาเจ้ามาอันเลยไหมนั้นนะเลยไหมเฮ็ดเฮอเพราะว่าเคยจะฮอดอันยามแข้งเฮอแล้ว เดี๋ยว สุดๆได้ซุกคือเก้า บ่รอด จนบ่เยอะอัน รอดเมื่อกี้นี่นะเพราะว่ามันเลิกแห้งอะไร เลิกแบบจน จำอันนั้นเลย พากันปั๊มกับผีสองคน <laughs> วิทย์แล้ววันนี้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเคยยี่ห้อละ วิทย์บอนอัน หญ้าอะไรละก้มลงไม่ สิฮอดไอเลย บ็อกเซอร์อย่ามาเฮิร์นในโดนลาย ตอนนี้ก็สข้ามก็มาฮอดไห้อันอ้ายละ พากันเก็บเครื่องเก็บของลงก่อนหิวข้าวแล้ว <laughs> ก็ มาแบบบ่ได้พักผ่อนเลยมาแต่บ้านแล้วก็พากันมาพี่เลย กันสี่ห้าพากันหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินตอนง่ายนี่น่าจะบ่ายโมงแล้วมาแต่นี้นะ ยันกว่าแล้วนะ ยัน2 โมงแล้วนะ
แม่นระดับ2 ชั่วโมงปลายบ่
แต่เฮามาห้านี้นะซาแห้งเพราะว่าเส้นทางมันยากกว่าตอนนั้นอีก ตอนมาตอนกับเขาบ่ม่อนอีกตอนนั้นอ้ายมามื้อห้าหลังนี่ก็อ้ายเว้ายังสบายอยู่บัดมาห้านี้จนสุกจน <laughs> จะเป็นละอื่นตาจนจะดูน <laughs> เดี๋ยวจะข้ามเอาเครื่องลงแต่รถก่อน
ไม่ ตีไว้ตั้งแต่ก่อน
เสาข้ามเยอะเข้าเลยหอมมันต้มมี่ลาลานกัน <laughs> สิตักกินเลย ฟูลาลานกินขนมมมมมมอยู่
งาเบอร์ที่โหดก็มีได้ใครอยู่เองนะ
เออแซ่บบ่ล่ะ เออถามแซ่บบ่พะโห เสาข้ามสิมาอัน โลผักก่อนโลผักสิเฮ็ดอันซุป ทำอีดว่าสิมากับตำมะฮุ่งมาผัดคือเยอะอันซุปนั่นผักปูดที่อันผีเพิ่นเก็บหน้าทางหั่นแหละ
พอได้พอได้ พอได้มากระซุบลงเอาไม่ได้เบิ่ง
นี่ โซนอ้ายกะ สีอันนี้นะ เพิ่นได้โหฟ้านมา
ได้หัวฟานทุกคนนี่มารถน้ำมามือแรงนี่นะ
เนาะ เออ เพิ่นได้โหฟ้านมาเพิ่นสิมางเฮ็ดอันซอย
ข้าสคามซอยรถนี่
คือว่าปิ้งเอาปิ้งเอา
ปิง มาเงาะปิง
หมางก่อนเฮออ้ายเพิ่นหมางก่อนเขาข้ามก็สิมาโลผัก นี่ หม้อกะฮ้อนแล้วเสาข้ามสิโลผักก่อน นี่โซนอ้ายก็กำลัง หมาง มามือแรกแหกมาเลยได้กินอาหารรส
ได้มาโหเลย มามือแรกก็ได้มาโหรถคนเอ้ย เฮวก็ยังท่านไปยามช้ำ กินข้าวย่ายไปยามเฮวหมู
หมานเฮอได้กว่าเนาะ
เฮวก็ได้หลายดอกจังหลังวะห้าหลัง
เหี่ยวห้าล่าง
จังหมูละมาเคยจังเพื่อนอะไร
เขาแต่ใส่ก็ตั้งประมาณเนาะเขามาตรงนี้ หลายคน
นี่ ได้ปิ้งแล้วมันนี้มากอะ อ้ายเพิ่นกำมังอันแล้วแหละ คำสิมาปิ้งก่อน นี่ มาดงมาป้านะเงียบได้ยินแต่เสียงนกเสียงกาอยู่บ้านจักพี่เลย
อยู่เฮิรน
คนนั่นพันพื้นเส
มึงห่อข้าวต้มมึงเบื่อตัวเองนะ
จักพี่เลอพี่ย่า
น้อง
ส่วนเสาค่ำสิมาซุปผักต่อบัด
เยอะมันมาเหลเลย
เมนูเพื่อสุขภาพมื้อนี้นะ ซุปผัก
วันนี้นะ
เอาเลยเอาแม่นะเอาไว้
ยับมาพี่มันกินพี่มันเหียนที่มันยับมายากกระนางนั่นนี่มันเหียนว่า นางลงนางลงนางเองสงสาร อย่าไปกินให้มันเหียทุกที่นี่
สุภากับบ่มีโหขิงบ่มีพี่เลย ได้แต่ผักหอมเปรนี่แหละเซอร์นะกับข้าวโคแถวนี้แหละ
กินดีสาวหายไป
แซ่บบ่มาห้ามแซ่บบ่ กินบ่เมิดจ้องข้าวสาวกินน้ำหลังเด้อ
เส้นนี้เอาดังดัง กินได้กินกิน ไปยอมแม่ เส้นนี้เส้นนี้เลย เบิ่งว่าพี่เดี๋ยวนี้นะนี่นี่นี่ผมมันนี่ ลืมมาอยากจะผมมาจ้ะ
ซุปผัก เมนู ป่องเท่าเลอประแด้นี้นะพี่
12
ซ้ำกันสิเนาะ
ป่องนั้นรู้นั่น10,000
ซ้ำกัน <laughs> รุนเลอรุนฟาเลิงนะบ่ เออ อยู่พูนนะฟาเลิงนะ อันนั้นได้ ฟาเลิงนะสิคือกันหมดนะมีราคารูดลืนกันเลยอยู่บ้านนะ
ตอนนี้ชื่อกว่า
โอ้ย มันกินจมมีน้ำมันหำเด้ เหนียวหรือน้ำ
นี่แล้วเมนูซุปผักของสาวคำก็
น้ำเฮทึ บอก
เบิ่งสาวคำจิ้มก่อนพอดีเลยไง
ข้างโหบอก กินน้ำแล้วข้างโห ฮัลโหล เห็นเลยนะ
พอไหนละห้ามาเลย
เมนู เพื่อสุขภาพ
เห็นเผยรู้
ห้าไปเช็ด
รถติดบ้านหุย นี่ ไปขึ้นไปลูกไป
ฮาอยู่เลยพูดไปนี่ไปฮานอนดินอยู่เลยพูดอิ่มเลย
ป้าน่าไปเบิ่งโยนไม้แล้วไปขึ้นไป
ไปอิ่มไหมฮาอยู่เลยพู
พอดีแล้ว
หืม
นั่นเสียงนกมาแล้ว
ยังทาปิ้งอัน ที่ปิ้งสินที่ไอ้ปิ้ง ยังทันสุก เออเขาทำจีจี้มาคิดตำก่อนตำแจ่วเอา ปิ้งซีนของเฮาก็สุกนะ เออไอ้ซอยแล้วมันนี่ลิ้นวะ
ดีนะ
ลิ้นมันแล้วแซ่บ
ยำกดกดยำพอ
เอาเบอร์หูมาเนาะเมื่อนั้นนะ
บางหูมันยำกดกดครับมัน
บ่เคยกินจากเธอจนเท่าอัน มึงบอกเขาเบาซีมมึงดูซีมครับเอา
ฮะ
นอนอึดยากเธอจะมาอยู่โหนเมียเลย
ปิวแล้ว
<laughs> ตอนที่เชียว ไปมัน พร้อมกิน
มามาล่าอิ่มแล้วบ้าง
มาเด้อมาเด้อนี่หลานก็กินต้มมี่ยังเหลือเท่านี้แหละ <laughs> นะ
กินไปนะ
มากินบะข้าวในมา
งานมาดูพี่ ข้าวนึ่งคือกันบ่นี้ก็ งานมาดู ของกินของเฮาก็พร้อมแล้วมาเด้อมากินข้าวน้ำเจ้าคำเด้อ
เห็นไหม
มาหาเหอะ มันกินอิ่มได้นะ
ดินเธอกันนะ
นอนแล้ว สุภาพ ยานแต่ยามนั่นแหละมาเถอะหน้า
แย่
<laughs> เออยานแหวกูเหมือนเธออยู่ มาเฮ้อกับไม่เคยแหวเอาจากเธอ
ร่างห้วยแถว ฟังห้วยคือเวลาแบบพูด
อ้าวมันเป็นโห้ยแง่ขึ้นอันนี้นะมันได้ฮอตโห้ยเยอะได้
กินมะพร้าวแล้วไหม อ่ะ น่าอิ่มแล้วบ้าง
อืม
เบิ่งแนวนึงเลิกคือกงย่างนี่กงไม้อัน
มันโด
มันโด แถวนี้กงไม้โดกงไม้ใหญ่หลานเนาะ
โด่งยังกว้าง
ไม้ง่ายก็มันจะไม้มันเป็นตะพื้นแล้วเลย
ลายแล้วเดี๋ยวลูก ชุดนั้นเป็นไงต่อแล้วนะ คือนะนี่กะ
อันเลยวะ
ชุดลงมาลง
อยู่อันทหารเมืองเขาอันอยู่ได้อันเอาไปแข่งนั่นเลยเนาะ
ขายเห็ดแค่
เขาอันเฮ็ดแข่งอัน
เก็บจ้ะ
บุญสองเฮือง เดินหน้าแล้วเนาะ เอาพรรษานะ
เออ นี่ก็เดิน10 เดือน11
หาเงินเก็บเงินไว้เด้อก็ข้าม ใครจะไปบุญจงเฮอเด้อ พาไปพี่แดงตั้งแต่ 8โมง 9โมงจนฮอด3-4โมงพาไปอันดิ
เคยจะหอดเนาะ
เอาเงินมาซื้อเลยเด้
ปีนี้บ่มีเงินก็บ่พาไป
<laughs> บ่ไปแล้วปีนี้อ่ะ มันมีเงินพาไปแล้วบุญสองเฮือง
ได้เงินก็จะไปเนาะล่ะ การข่าวละท่าเนาะ
เฮาหาเลยยันบ่จะอ้อนะ
อันนั้นแหละ
มีทหารขายกระตุ้นทั้งหมดนะ
เอากระตุ้นนั่นแหละจุดเป้าหมายมันก็
อ่ะเธอเลยบ่หามเข้าใจว่ามัวฮะ เธอเลย
ต้องหามอยู่ในอีพอได้ปีแดงไปเลยได้
เธอเลยเดี๋ยวนี้นะ
ไปพาเพื่อนเปิ้ลกัน อย่าเฮ็ด
อีลอยไป ปีเลิกสไปน้ำสาว
ก่อนผู้นี้ถือผ้าบังหามนี่แหละปีนั้นนะ แฝง20,000
เราขายเห็นนะ ขายเห็นมึงเลี้ยงนะ
อืม
เอาเงินมาส่งมาผู้แทนเนาะ แม่นบ่
ปีถือผ้าบังหามพูดแล้วนะ
อืม
ท้องเขากุ้งถึงได้นะ
น้องสาวคำก็หลังจากที่กินข้าวแล้วแล้วก็นอนพักเมื่อกี้นี่ก็ นอนพักก็ หลับหน่อยหนึงหลานก็ทั้งเฮ็ดเชงรถทั้งพี่เลยแม่นๆบักลาลงไปเพิ่นบักลา สาวจะไปเบิ่งดอน
มาเด้อแม่มาเด้อ
อันนั้นผู้ใดขึ้นแน่ไป
มา
จะน้อยสาวมาจะน้อยเฮาจังไปลกมาทอดินเนาะ
มาเบิ่งท่า
ขึ้นไปท่าไป
นามาเยี่ยมพี่สาวมาทางนี้นะนี่
พวกนะ มืดฝนขึ้นมาอีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักสิตกห้ามตอนเลยนะ
ไม่พอเห็นพี่ได้นี่
ต่อค่ำกะว่าจะไปหาเลาะเบิ่งอันป้อนอัน กะในหรือว่า กะเล่น อ้อมากอันกินมันได้ยินอ้ายเพิ่นว่าไปหาเลาะเบิ่งเพราะว่าสอค่ำอย่าลองเสื้อเบิ่งกะแลบนะ ถ้าว่าเห็นบ่อนมันกิน ก็เสื้อได้ สอค่ำไปหาเลาะเบิ่งก่อน มีอยู่บ่เนาะ <laughs> มีเฮาสอค่ำได้เสื้อกะแลบอยู่บ่ ป้ามันก็ขึ้นสูงกว่าเก่าและมาอีรอบนี้นะ งามขนาดเลย
<laughs> สงครามยางมาพ่อแต่ฮอดนี้ยังบ่ได้หวานเบิ่งซ้ำพ่อแม่พี่น้อง ฝนมาแล้วฝนตกเลย โอ้ยเนาะ เป๊ะและสงครามนะ <laughs> สงครามสีมา หาลกมาโทดิน มื้ออันต้มกินก่อนพ่อแม่พี่น้อง มื้อแรกนี่กะบ่ฮู้ว่าสิกินไปเลยแหละเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็ไปหาลัดแหล่งก็ไปน้อยหนึ่งก็พอดีฝนตก มายามนี้น่ะต้องทำใจ <laughs> มืดขึ้นมาอีกแล้ว มืดทางนั้นทางนี้อยู่ ไปสิแล้วก็ยะ ผู้คำมาอันลกมาโทดินมื้อต้มกินก่อน นี่ ก่อน อืบ ตัวนะดกอยู่ได้ ลองเบิ่งเงานี้ดู นี่ ใส่โลกแบบนี้เลย ฮะ ดกขนาดเลย โคเก็บโคกินนะ
มากระบอก
ป้านะทุกคน
มากดบึ้ง
เห็นอันมาขี้เขาเห็น <laughs> บ่เห็นโตเห็นแต่ขี้นี่ ยังใหม่ๆอยู่ สงสัยเมื่อคืนนี้บ่จักนี่นะ
ฝนตกท่านจานเนาะ
นะ เออ นะ
เหตุนะขึ้นเทิงเพียงหลายนะ
ตัวอันนี้ก็สำคัญเอามาปิดอยู่พี่ยุ่งมาหลาย
อันนี้นะปลายนี้นะแก้ว
<laughs> อยู่พุ่นน่ะบ่ไหว
ฮะ
ไม้นี่นะนี้ได้จากมันไปปิ้งพอดีนะ
อยู่บ่อนโลกหันยุ่งหลายขนาด บ่ได้ฮอกกันหลายเลยยุ่งนะ คำ
ยุ่งป้ามั่น
<laughs>
ป้ามั่นพุทธ
นอนตอนนั้นนอน ตอนกินข้าวแล้วก็นอนน้อยน้อยเดียวนึงยุ่งกัดยุ่งกินขนาดว่าอูดยุ่งนะมียาอูดยุ่ง
นางอยู่นี่
พี่เห็นนะพี่ยังไม่อยู่เนาะ
อืม กันมาคืนนี้คนดีแล้วก็มาแล้วมันก็
สิเลิกเกือบนะมา
มันบ่ได้ดำบ่ได้พี่
เกือบเจ้าบ่ถือนะเว้าถือเกือบนะเฮาซื้อเกือบ
อยู่บนห้อง
อันนี้นะ
นะมันอ้อได้เลย
ซื้อเกือบกับมาดาวหั่นสบาย
ซื้อมาให้มาสู่นี้ซื้อเกิบแนวนั้น
กันนะอันเลยเกิบโชบแนวพลอยก็ข้ามซื้อเพิ่มก็ข้างอยู่แต่มันเป็นพอดีไงมันม่านได้เกิบในนั้นนะ
โอ้ยมันก็มาแล้วห้าวป้านซอดพุดซอดพุด
นาเฮ็ดอันนี้นั่นแห้งหลายเท่าใดฮะนะ
มาโทดินที่เจ้าข้ามไปโลกมากก็ต้มซุปละ หลานๆ
มาอยู่พี่ละ
เอาถ้วยมาเสื้อกาบมัน
ขึ้นมาขึ้นมาอีแม่แกขึ้นมา
มาห้าม
อ่ะพี่ขึ้นมากินอยู่พี่นี่ แม่ไปเอาอีใบหนึ่งไปถ้วยนะไปเอาอีใบหนึ่งไป
เอาละยกโปดกละ
ให้เด้อแซ่บนะฮัม
แซ่บแนวเลอ
ฮัม บ่สาวไว้
แซ่บบ่
การยิบเฮายิบเฮา
แซ่บบ่เฮ้ย แซ่บบ่ สุดยอดดู ของเราแซ่บเนาะ
ให้ดูนี่ฮัม ให้ดู
น่ะเลยพอพาเฮ็ดนะจ๊ะเฮ็ดตัวใหญ่พอพาเฮ็ดเนาะ
อร่อยมาก บ่แม่นดึงนะนี่พอดึงนะดึงตัวนี้ ดึงดูนะ ดึงดู
ยิ้มมายิ้มมา
อ่ะ คลิปนี้ก็สาวข้ามก็ไม่มีพิเลอลายนะก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ขอบใจทุกการติดตามและรับชมคลิปแต่ต้นจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายมักละ มาหามาบ๊ายบายลูกละ มาจุบ FC ลูกละ
บ๊ายบายได้ไหม บ๊ายบายได้ไหมบ๊ายบายเอ้ย
ให้ลอยบ๊ายบาย บ๊ายบายนะแม่ละ
บ๊ายบายไหม แล้วจะกินปลาก่อนเออบ๊ายบายจุ๊บล่า
บ๊ายบายจุบลาพร้อม
แพงดูปะนี่แพงดู
เอาแพง
ถามเลยจ้ะ
เอามาหามเด้
มาไว้ปะล่ะ
มาบ๊ายบายบักละ
บ๊ายบา
เห็นไหม
ยงามจะมาแล้วเฮ้
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ่เฮ็ดแล้วคันเพิ่นได้กินนี่ได้
การหนักเชื่อมันนอนจ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุบลาบักละ จุบลา FC นะแม่บักละ บ๊ายบาย บ๊ายบายเอา <laughs> บ๊ายบายสามารถนี้นะ